นายแพทย์ประสงค์มูลพงศ์
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์ นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเรื่องที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นั่นเรื่องวัดวาอาราม แล้วที่สำคัญมันเป็นที่อยู่ของโรงเรียน วิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหาร ซึ่งรับนักเรียนในภาคอีสานประมาณสิบจังหวัดแล้วเป็นโรงเรียนที่เยี่ยมมากครับนักเรียนเก่งๆมาเรียนแล้วก็ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศได้รายได้มีทุนโรงเรียนนี้จะเสียหายเพราะอยู่ในที่ที่ต้องระเบิดด้วยถึงกราบเรียนมายังท่านประธานว่าฝากด้วยครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ขอให้ระงับยับยั้งไปเสียหรือไม่ก็ต้องแก้ไขให้สิ่งที่ดีที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางปปชนะครับทั้งสองแห่งนี้แหละฝากด้วยนะครับว่าปปชจังหวัดผมในขณะนี้ตึกรามบ้านช่องขยายมากมายแต่ขอให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยอย่าให้เหมือนที่มุกอย่าให้เหมือนที่แม่ฮ่องสอนที่มีข่าวมานะครับว่า สองพัน ล้านแต่ว่าโซลาร์เซลล์ได้หนึ่งแห่งเท่านั้นขอบคุณท่านประธานครับ
ครับต่อไปคุณ